พอดีลูกชายค่ะ อายุ1ปี5เดือนนะคะว่าจะให้ออกเต้าแล้วให้กินนมตึ๊ดๆนะคะเนาะที่เซเว่นขายมีผลเสียอะไรไหมคะลูกจะอุจจาระแข็งไหมอ่ะอันดับแรกนะคะก็จะต้องตอบเลยว่า เด็กที่อายุ1ปี5เดือนขึ้นไปนะคะเนาะถ้ายังมีนมแม่อยู่ คุณแม่สามารถให้ลูกกินนมแม่ต่อได้ นมแม่นะคะเนาะไม่มีวันหมดประโยชน์ คุณแม่สามารถให้ลูกกินนมแม่ได้ยาวนานจนถึง 2 ปี หรือนานกว่านั้นนะคะตามคำแนะนำของ WHO หรือว่าองค์การอนามัยโลกแล้วก็ยูนิเซฟยิ่งให้ลูกกินนมแม่ยาวนานก็จะยังมีประโยชน์นะคะทั้งตัวลูกแล้วก็ตัวแม่ เพราะนมแม่เองนะคะมีสารอาหารที่ครบถ้วนและนมแม่เองนะคะก็จะมีนะคะใยอาหารพรีไบโอติกนะคะโปรไบโอติกนั่นเองคุณแม่คะคือเด็กที่กินนมแม่แทบจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายอะไรเลย เพราะว่าปรับสมดุลนิเวศในลำไส้ลูกนะคะ ให้มันเป็นสภาวะลำไส้ที่แบบโอเคดีนะคะเนาะดังนั้นถ้ามีนมแม่ แม่ยังมีอยู่ไม่ว่าจะมากหรือน้อยแค่ไหนให้ลูกกินนมแม่ยาวนานได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่านมแม่เริ่มที่จะลดน้อยลง สามารถที่จะเสริมนมกล่องให้ลูกกินได้ แต่หัวใจสำคัญก็คือว่าจะต้องเลือกเป็นนมกล่องนะคะที่เป็นรสจืดเพราะไม่อยากให้เด็กไทยนะคะเนาะติดหวาน เพราะว่าการที่แบบกินหวานนะคะก็อาจจะเหนี่ยวนำทำให้น้องค่ะมีสภาวะเป็นโรคอ้วนหรือว่ามีโอกาสที่จะเกิดเบาหวานได้แล้วก็เด็กก็จะติดหวานปฏิเสธการกินนมนะคะหรือว่าอาหารที่เป็นรสจากธรรมชาติ ดังนั้นเลือกเป็นนมรสจืดนะคะเนาะส่วนถามว่าเลือกเป็นยี่ห้ออะไรนะคะไม่ได้มีในใจแต่ให้คุณแม่ค่ะดูนะคะว่าถ้าสมมุติว่าจะเลือกเป็นนมวัวก็จะต้องเลือกเป็นนมวัวที่มีส่วนประกอบ ไม่ว่าจะเป็นฟอสหรือว่าพรีไบโอติกโปรไบโอติกเพราะว่าเหล่านี้ค่ะจะช่วยทำให้สมดุลในลำไส้ค่ะทำงานได้เป็นปกติดีปรับ สมดุลนิเวศในลำไส้นะคะก็จะช่วยทำให้ลูกค่ะถ่ายง่ายถ่ายดีได้ ถ้าสมมุติว่าเลือกเป็นนมแพะนมแพะก็จะมีพรีไบโอติกก็สามารถที่จะทานได้เพราะว่าช่วยในเรื่องของการขับถ่าย หรือจะเลือกเป็นนมถั่วนมงานมข้าวก็ได้ นมเหล่านี้ค่ะก็จะมีใยอาหารนะคะใยอาหารก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ดังนั้นเราเลือกแบบนี้ ทีนี้เวลาที่เราให้ลูกกินนมใช่ไหมคะ1ปีถึง 2 ปี เราสามารถให้น้องค่ะกินนมแม่ควบคู่กับนมกล่องนะคะวันละประมาณ1ถึง3กล่องไม่เกิน 3 กล่องต่อวัน ถ้าเมื่อไหร่ที่กินเกินกว่า 3 กล่องต่อวันไปแล้ว อาจจะทำให้พื้นที่ในกระเพาะค่ะลดน้อยลง แล้วก็กินอาหารที่มีกากใยได้ลดน้อยลง ดังนั้นก็คือเลือกนมตามที่แม่โบบอกไป แล้วก็ในส่วนของอาหารเองนะคะเนาะก็มีส่วนในเรื่องของการขับถ่ายของลูกให้คุณแม่ค่ะ ให้ลูกกินผักผลไม้ ผักที่ให้ใยอาหารนะคะ สูงก็ยกตัวอย่างเช่นบรอกโคลีแครอทข้าวโพดอ่อน ผลไม้นะคะที่ให้ไฟเบอร์นะคะสูงนะคะ ก็อย่างเช่น ส้มกีวีนะคะเนาะ แก้วมังกรนะคะเนาะเหล่านี้ก็จะให้ไฟเบอร์ที่สูงนั่นเองนะคะควบคู่กับการดื่มน้ำเด็กในวัย1ปีต้องการน้ำนะคะ1-2 ลิตรต่อวัน แล้วก็เคลื่อนที่เคลื่อนไหวร่างกายให้ลำไส้มีการเอ็กซ์ไซส์แล้วก็เริ่มฝึกการขับถ่ายให้ลูก ถ้าคุณแม่ทำแบบนี้แม่โบบอกเลยว่านะคะ เราจะห่างไกลปัญหาท้องผูกในเด็กค่ะ เพราะว่าท้องผูกในเด็กไม่ใช่แก้แค่เรื่องใดเรื่องเดียว เข้าใจไหมคะหรือท้องผูกในเด็กจะต้องแก้อย่างเข้าใจ ถ้าเราแก้และทำแบบนี้นะคะ รับรองเลยว่าปัญหาท้องผูกของลูกนะคะ แทบจะไม่มีเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ โอเคไหมก็